ครับ วันนี้เรา นึกอยากทานกาแฟ ซึ่งเราก็ทานกาแฟไม่ได้ ก็ วาสนานะวาสนา กินทานกาแฟแบบมีคาเฟอีนก็ใจสั่น วันนี้ก็เลยไปเดินหาซื้อกาแฟ ที่ไม่มีคาเฟอีน ก็ได้ยี่ห้อนี้มามี2ยี่ห้อเป็นของเนกาแฟกับ ยี่ห้อนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นยี่ห้ออะไร ราคาไม่แพงครับ ราคาแค่100กว่าบาท 180 กว่าบาท ที่เขาบอกว่าไม่มีสาร คาเฟอีน สกัดคาเฟอีนออก เป็นกาแฟนำเข้า ด้วยความอยากกินนะครับ ก็ ลองซื้อมาทานดู กินแล้วแบบมีคาเฟอีนแล้วก็หัวใจสั่น เราก็ลองมาชงกินดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยไหม ก็ลองมาชงดู นะฮะ ก็ดูแล้วมันก็ เหมือนกาแฟ ดำๆ ซึ่งไม่เคยทานนะกาแฟ ปกติก็ทานไม่ได้ โอ้ย ยังไม่ได้ทานเลยมือสั่นแล้ว <laughs> อันนี้เราก็ หัดทานนะครับ กาแฟเพราะปกติก็ไม่ได้ทาน ทานแต่น้ำเปล่า น้ำส้ม นี่เราก็ชง เนี่ยโอเค ถูกต้องไม่ถูกต้องก็ไม่ทราบหรอกเพราะเราไม่ใช่คอกาแฟ นี่นะ หอมดีเหมือนกันนะครับ เขาใส่อะไรมั่งก็ไม่รู้ นี่แหละครับ ก็เห็นเขากินกันก็เอาเราเอามั่ง เราก็ใส่ น้ำตาล คอฟฟี่เมท เราชอบมันๆก็ใส่เข้าไป สัก2ซอง เอ๊ะ พอไหมเนี่ย2ซอง เสร็จละ เราก็ชงซะหน่อย มันก็หอมดีนะ กาแฟแบบไม่มีคาเฟอีน ผมว่า ถ้าสำหรับคนที่เป็นคอกาแฟจริงๆเนี่ย เขาคงจะไม่ค่อยชอบหรอกครับ เพราะว่า ไม่ได้รสไม่ได้ชาติ นะ แล้วเราก็กลัวตก อินเทน ก็เอากับเขาสักหน่อยนะ ลองชิมดู เอ๊ะ รสทำไมมันขมๆ ก็ไม่เคยทานเลยจริงๆครับไม่ใช่ แกล้งนะฮะเพราะว่าปกติเราเคยทานแต่มันทานไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากทานแล้วใจสั่น มือไม้สั่นหมด เราแพ้ อย่างไม่ว่าเป็นแอลกอฮอล์เราก็แพ้ทานแล้วก็ผื่นขึ้น วันนี้เราก็เห็นเขาทานกันเราก็อยากจะทานบ้างก็เลยมาทานดูก็ เราลองทานไปแล้วฮะประมาณสัก2 แก้ว 3 แก้ว ก่อนหน้านั้นนะฮะก็รู้สึกว่ามันไม่สั่นก็เลยทานก็ยี่ห้อนี้แหละครับ ก็ ไม่รู้จะทำอะไรแก้ง่วงแก้อะไรเล่นๆนะก็ยี่ห้อนี้แหละครับเป็นของ อเมริกา และราคาไม่แพงนะ ของอเมริกานี่ ไม่แพง ก็โอเคครับชิมดู โอเคครับแค่นี้ครับ